สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
ครับผม วันนี้ก็สิพาพี่น้องมากินกับข้าวแลงครับ กินกับหยังครับผู้สาว
ผัดกะเพราเครื่องในนะคะ
อืมกับหยังครับ
ก็ทอดไข่ค่ะ
ทอดไข่ครับผมกับบักแตงครับ มาเลยครับกินข้าวแลงตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับอยู่นี่สองทุ่ม กินข้าวแลงครับผมมาลุย
ค่ะ
กินข้าวแต่เช้าเลยครับข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินครับ มาเลยกินข้าวครับ เลยอยากกินข้าวแลงก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ อืม ไปพัดนี่
เขา
อืม
เขาต้องผัดเขาต้องปรุง
ใช่อยู่ส
เพราะว่าธรรมดาแล้วคนเห็ด ธรรมดาแล้วนะ แต่ว่าเผ็ดเนาะเขาคือเขาบอก
พอดี
มันเจ๋อ
ไปถอดไข่วะ
เขา
อืม
แต่แล้วนะ
อืม ขอทาอยู่ขอทา อันนี้ครับวันนี้กินข้าวกินน้ำกันครับผม อืม
สุกบ่
ถูก
มันเป็นคนอย่างยากว่ะ
มันได้เป็นคนพาแม่นบ่
อืม
ถ้าจะสิบ่ฮู้ว่าสุกบ่สุก
อืมสู้หลายเธอ อย่างอะไรเจ็บคอ คืออย่างคนทำจังแสบว่ะ
ใช่ปะ
อืม
อืมแท้น่ะเฮ็ด อื
แซ่บว่า
ม สุดๆครับสุดๆ ใช่ปะ
แซ่บอยู่
อืม
ไม่ค่อยก็ไม่ดีปากอยู่
บ่แม่นหิวบ่อืมจะมาแซ่บ
โอ้ยระวังเขาเธอ
อืม
เขามาหิวดอก
กลับมากินข้าวอืมหิวมาไหมหิวมากินข้าวแซ่บหมด
อืม
นะครับ อืม
มันคือหน้าเผ็ด
เจ้าพริกน้อยหยองกันเนาะ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บครับ
น้อยเดียวยังในครึ่งถุงคุณ
น้อยเดียวน้อยเดียว
ฮะ
ให้ฟังได้เนี่ย
หูเหลือเห็นแล้วเนี่ยนี่
อ๋อเอาเนี่ย อืมเอาตาไป ชอบตรงนี้เรื่องนะ
นะ
อืม
คุณละส่งบ่หิวเขาวเดี๋ยวครับ
ผมบ่ค่อยหิวบ่ค่อยหิวครับ
เอาไปหิวละ
อืม อ่าพอแล้วครับคุณ คงสิอิ่มแหละครับ คลิปนี้มีฝากกันใดก็ขอโทษขออภัยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ